ไปแม่ไปห้อง
ได้เงินมาโรงเรียนกันผู้ละจักบาทนะ จักกีบนะ ผู้ละ 20 บาทนะติ โอ้ หนูก็ได้มา 20 บาทติ ติ โอ้ เก่ง เก่ง เหลือเก็บบ่นะ เหลือไปเก็บไว้อีกมื้อ มื้ออื่นบ่ 20 บาทอะ กินเบิดเลยบ่ <laughs> เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ เดินเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโรงเรียนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในแถบชนบทนะครับ ของ สปป. ลาวนะครับ เป็นนักเรียนวะ ไปโรงเรียนติ โรงเรียนเนอะ มีน้องๆ นักเรียนนะครับ ไปโรงเรียนด้วยนะครับ ก็ใส่ชุด ใส่ผ้าถุงนะครับ ที่นี่จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ เสื้อแขนยาวนะครับ สีขาวแล้วก็ผ้าถุงนะครับ